ฝั่งของเราครับประเทศไทยครับในนามนะฮะสังกัดครับภายใต้ของ True Fantasia ครับเราก็มีหนุ่มหล่อห้าหนุ่มนะฮะ ในนาม Young Bachelor นะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จะมามอบช่อดอกไม้นะครับให้กำลังใจกับสาวๆ ime ด้วยครับท่านแรกครับขอเชิญหนุ่มแจ็คเลยนะครับหนุ่มแจ็คครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเดี๋ยวหนุ่มแจ็คนะฮะจะมอบให้กับโมซิก้านะครับโมซิก้านี่คือหัวหน้าวง ime ด้วยนะครับ ถ่ายรูปได้เลยนะครับสื่อมวลชนครับ นี่คือโมซิก้านะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าวง ime นะฮะเป็นพี่สาวคนโตนะครับ ท่านต่อไปเตรียมตัวเลยครับ Young Bachelor ท่านต่อไปนะครับหนุ่มมิวสิก เอ เอฟ สี่ นะครับขึ้นมามอบให้กับน้องเล็กนะฮะของ ime ก็คือมิคังครับผมโอ้โห นะครับ มิวสิกนี่พูดภาษาจีนได้ด้วยนะครับเห็นบอกว่าจะพูดอะไรแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ต้นแปลหรือเปล่าครับ นะครับอ่านะครับท่านต่อไปครับผมแม็ก เอ เอฟ หก ครับนี่คือ Young Bachelor ท่านต่อไปนะครับมอบให้กับนิกกี้ นี่โอ้ นะครับถ่ายรูปครับสื่อมวลชนครับ ท่านต่อไปครับเตรียมตัวเลยนะครับหนุ่ม ที เอ เอฟ หก ครับมอบให้กับเฮลี่ อ่า อ่า แหม่เหมือนพระเอกนางเอกเกาหลีเลยนะครับคู่นี้ถ่ายรูปกันครับ Take a photo อ่าครับผมมีมีมีเตอ ส่วนตัวครับ อันนี้ อันนี้อันนี้ส่วนตัวครับ โอ้ ยังไงโอ้ มาที่คุณผู้ชมครับผมเนี่ย ผมเนี่ยมาเป็นชั่วโมงแล้วครับเจอห้าหนุ่ม Young Bachelor แย่งไปหมดเลยนะครับสุดท้ายครับหนุ่มต้นครับมอบให้กับซาร่า พี่พี่ผิดผิดคนครับผิดคนครับผิดคนครับ แหมเออ ครับโอ้นะฮะนี่ครับในวันนี้นะฮะก็เนื่องในโอกาสนี้ครับเดี๋ยวจะให้พี่ต้นของเรานะครับในภายใต้สังกัด True Fantasia นะฮะให้แสดงความยินดีกับวง ime นะครับทุกๆคนครับรวมถึงฝากอะไรถึงซาร่าด้วยแล้วกันนะครับที่ต้องมาอยู่ต่างประเทศครับเดี๋ยวขอไมค์ด้วยครับทีมงานครับขอไมค์พี่ต้นหน่อยนะครับ อ่า พี่ต้นไม่ถ่ายรูปคู่ซาร่าบ้างเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเวทีดีกว่าครับ
<laughs> ครับผม
อ่า
ครับ ขอขอเพลงลงนิดนึงนะฮะขอเพลงลงนิดนึงนะครับอ่าพี่ต้นครับเชิญครับ ดังไหมครับ
ฮัลโหล
ครับผม
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาวนะครับ
นี่ฮาวครับ
อ่า อ่าจะพูดภาษาอะไรดีครับ
<laughs> ภาษาไทยแล้วกันครับพี่ครับ
ภาษาไทยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับอ่าดีใจมากนะครับ วันนี้ได้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆ เอ เอฟ นะครับมาพูดกล่าวนะครับ แสดงความยินดีนะครับ
ครับ
สวยน่ารักกันทุกคนเลยนะครับผม
ครับ
ความจริงอยากจะพูดมากกว่านี้แต่ว่าต้องเก็บอาการนิดนึง
ครับ
<laughs> นะครับ ก็เอาเป็นว่าแสดงความยินดีนะครับสำหรับวง ime นะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับกับซาร่านะครับผม เอ เอฟ นะครับเชียร์กันเองนะครับ
ครับ
ยังไงก็
ขอบคุณค่ะ
รู้ว่าการทำงานมันต้องมีปัญหานะครับ ยิ่งไปอยู่ที่นู่นเหมือนเราตัวคนเดียว แล้วเราอาจจะรู้สึกท้ออาจจะมีปัญหายังไงก็อยากให้คิดถึงเพื่อนๆเนี่ยวันนี้เรา เอ เอฟ มานั่งเชียร์กันนะครับ ยังไงคนที่อยู่ข้างหลังตอนนี้จะเป็นกำลังใจให้นะครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆขอส่งเสียงให้ซาร่าหน่อยครับ
เอ อซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะฮะกำลังใจมาเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น
นะฮะ
จี ทู จี นะครับแล้วก็
ครับ
เอ เอฟ นะฮะหลายๆท่านมาให้กำลังใจซาร่านะครับเยอะมากเลย
ยังไงก็จะรอดูความสำเร็จนะครับ
ค่ะก็
ต่อไปนะครับ
ครับใช่แล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็อยากขอบคุณอยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณคุณแม่แล้วก็พี่สาววันนี้ก็มาจากเมืองเอ่อจากเชียงใหม่มามาดูด้วยนะคะแล้วที่สำคัญขอบคุณอ่ะพี่โอทรูแฟนตาเชียนะคะจริงๆต้องขอบคุณตั้งแต่ที่มีโอกาสเข้ามาในวงการเลยก็ได้ตั้งแต่
ครับ ครับ
เอ่อตั้งแต่ เอ เอฟ ตั้งแต่เริ่มต้น เอ เอฟ สาม แล้วก็มีโอกาสเรียนรู้ฝึกฝนมาจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ ได้รับเลือกให้มาเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ขอบคุณคุณซือเจียมิสเตอร์ยูนะคะ ทั้งอีอีมีเดียบริษัทโดเรมี พี่ปู พี่สุซาน แล้วคุณอเล็กซ์ที่ให้การสนับสนุนพวกเรา ime มาโดยตลอด ขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ยังไม่ลืมซาร่ายังไม่ลืมพวกเรา ime แล้วก็รักพวกเราด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ใช่แล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วย
ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง
ครับผม
ยังไง จี ทู จี ก็ยังอยู่ในใจเสมอ
เออ
อ่า
รักพวกเธอทุกคนนะ พี่เปรี้ยวขอบคุณพี่ปองขอบคุณพี่เปิ้ลพี่ลี่ พี่ลูกตาล พี่แคทเอ้ยพี่แคทแคทแคทแล้วก็น้องมิ้นสุดที่รักของเราไอ
โอ้โหวันนี้ จีทู จี มาให้กำลังใจกันเต็มเปี่ยมเลยนะครับแต่ที่แน่ฮะเมื่อกี้อยู่หลังเวทีผมเห็น
ขอบคุณมาก
Young Bachelor ห้าหนุ่มนี้มีซ้อมตรงซ้อมเต้นกัน
อ่า
ซ้อมเต้นแต่ดูแบบดูแล้ว
อะไรอะไร
คุณผู้ชมดูไม่ค่อยเข้ายังไงไม่รู้นะฮะเดี๋ยวในฐานะวันนี้ ime มาประเทศไทยครับมาแถลงข่าวเดี๋ยวเราจะให้ห้าสาว ime สอนหน่อยละกันสอน Young Bachelor นิดนึงว่าจริงๆแล้ววิธีที่ถูกเนี่ยเขาเต้นกันยังไง
อ่า
นะครับเชิญเลยนะครับสอนหน่อยสอนหน่อยนะเดี๋ยวเพลงมาด้วยนะครับ
我们全部全
เริ่มเริ่มก่อนนะฮะยังไงยังไงเทรนเนอร์กันแบบตัวต่อตัวเลยแล้วผมล่ะแล้วผม
อ่ะ
ทำไมเขาสอนกันตัวต่อตัวเลยล่ะเออครับอ่ะไอ้ยะยังไงร้องด้วยครับนิดนึงเอามีสอนกันนะครับ
โอเค ผมอ่ะ我们唱啦
ค่ะอ่า
我们เริ่มแล้วนะ
อ่า
เริ่มแล้วนะ
เริ่มเลยครับเริ่มนี่สอนเสร็จแล้วใช่
นะครับ
我们
เริ่มทีละ step ทีละ
ไหมครับ
step
开始啊开始
ทีละ step ทีละ step
โอเค
ครับผม
一一一我们 OK นะ开始นะโอเค一二三哎呀哎呀ไม่เอาละ
เออ เออ
哎呀哎呀หมุนนิ้วนะ哎呀哎呀ตบมือนะฉันต้องขอเวลา
อ่านะฮะ
อ่า
นี่คือการสอนเดี๋ยวผมถามห้าหนุ่มก่อน
ครับผม
ค่ะ
เข้าใจไหมครับพี่ต้นครับ
ไม่เข้าใจครับแต่พยายามจะทำให้ให้ดูอาจจะน่ารักสู้เขาไม่ได้นะครับ
เออ อ่ะ ทีนี้สาวๆไอมี่ยืนให้กำลังใจเดี๋ยวผมจะให้ห้าหนุ่มโชว์ครับ
อ่า
นิดหนึ่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยว
เทรนเนอร์เทรนเนอร์มาด้านข้างเทรนเนอร์มาด้านข้างนิดหนึ่ง
ไหมคะ นั่นนะ
ในฐานะที่เมื่อกี้สอนตัวต่อตัวแล้วทีนี้ห้าหนุ่ม Young Bachelor ต้องโชว์เดี๋ยวเราจะให้ห้าสาวไอมี่ร้องนะครับส่วนห้าหนุ่มเต้นนะครับพร้อมนะครับอ่ะไอมี่สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
อ่า
กำลังงงอยู่มิวกำลังงงอยู่ท่าแรกยังไงนะ
คืออันแรกต้องถอยหลังก่อนพี่อย่างงี้ถอยหลังก่อน
ท่าแรก อ่าอ่าแล้วไงต่อ
เออเออ ไอ้ยาไอ้ยาจิ้มแก้มจิ้มแก้มเออเออ
จิ้มแก้มอันที่สองม้วน
ม้วนม้วนม้วนหมุนนิ้วเออเออ
หมุนหมุนอันที่สาม
ตบมือตบมือ
ตบมืออันที่สี่ตบหัวตบอ๋อ
เออ ไม่มีตบหัวครับ
อันที่สี่
อ่าโอเคโอเค
อ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ
โอเคไม่ได้ก็ไหลไปพี่
สบายสบายครับ
พร้อมสามสี่
อ่ามีเพลงมีดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมีเพลงมา
มีดนตรีมีดนตรี
โอเคโอเค
พร้อม เริ่มยังไม่เริ่ม
อ่ะอ่ะ
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเขาหน่อยฮะนะฮะขอบคุณครับ
รอแป๊บ แป๊บนึงหนึ่ง ห้าหกเจ็ด
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
อ่า
นะครับให้กับห้าหนุ่ม Young Bachelor นะฮะโอเคครับยืนตรงกลางได้เลยนะครับ
ครับ
ในลำดับต่อไปนะครับแม่วันนี้สนุกสนานกันมามากแล้วนะครับในลำดับต่อไปนะครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณอารยาจิตตโรภาสครับผู้บริหารสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับขึ้นมาให้ดอกไม้นะครับให้ช่อดอกไม้นะครับให้กำลังใจกับสาวๆไอมี่นะครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนยืนรอก่อนครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญห้าหนุ่ม Young Bachelor ลงก่อนนะครับลำดับต่อไปนะครับ